สวัสดีนะครับผม ไงพี่น้อย
ยังไม่ค่อยโกงเอาใหม่
ค่อยๆทุบใหม่ไหม
นะ
ค่อยๆทุบก่อนได้ไหม
ไม่อะเดี๋ยวค่อยไปเรื่อยๆค่อยไล่
อ๋อบีบใช่ไหมอ๋อคือทีละคู่ก่อน แม็กซี่นะครับนี่โอ้ อันนี้แค่ทำแต้มไปก่อนใช่ไหม โอ้โห อันนี้แปดล้อนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ใช้เป็นวง 48 นิ้วนะครับ นี่ข้างละ3วงนะครับ เดี๋ยวอันนี้ อีก3วงนะครับ ก็ ใบก็จะตัดอยู่ประมาณ14 นิ้วนะครับ 14 นิ้ว ก็คิดไว้นะ น่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะ20นะ25ใบ26ใบนะพี่น้อยเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่ามันจะลงตัวไหมนะครับ เลยแบบไหมเนี่ย โอ้โห เป็นไง ดูเนี่ยดูแค่คอนะครับ อันนี้ทุบไปแล้วใช่ไหม มา เพราะอะไรวงนอกวงใน ไปแล้วไปเลย ยากไหมเนี่ย พอได้
ต้องค่อยๆให้ละเอียดอะ
วันหนึ่งเสร็จไหมเนี่ย
ทดสอบเลยนะทดสอบหกวงนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้ อันนี้หน้าแป้นคือไม่ต้องยื่นเนาะให้มันอยู่ในล้อเลยนะครับ
แบ่งตรง
ตรงเลยนะครับ
กำตรง
ก็ใบก็หนา9 มิลเหมือนเดิมนะครับ แต่หน้าใบ 14 นิ้วนะครับ เดี๋ยวไปดูล้อเดฟกันบ้างนะครับ อันนี้ล้อเดฟนะครับเนี่ย กว้าง 5นะครับ ใบ6นะครับแต่นี้ก็ ยังขึ้นล้อไว้เรื่อยๆนะครับเนี่ยใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหน้าร้านเหลืออะไรบ้างนะครับ นี่ก็ล้อเดฟนะครับเนี่ย มีเดฟนะครับ แล้วก็จอบ ยังได้เรื่อยๆนะจอบนะครับ อันนี้กว้าง9นะครับ วง27กว้าง9ใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับใครชอบแบบสไตล์ล้อกว้างนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ แล้วกว้าง7เหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ก็ คาดว่าประมาณกี่วันพี่น้อย
ประกอบนี่เสร็จก็ ประกอบก็ประมาณ3 วัน
มา3 วันเนาะ
3 วัน
อันนี้คือไม่ต้องส่งไม่ต้องพูดถึง มาเอาเอง <laughs> โอ้ไม่ไหวแน่ยกอะ แล้วแบบเราเป็นไงจะพอขึ้นไหมนะรู้พอได้ใช่ไหม วัดแล้ว โอเค
เดี๋ยวเราใช้ ถอดตัวนี้ออกเลื่อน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 ไปสุดแล้วเราตั้งที่3แล้วก็ค้ำตัวนอกเอา
อ๋อผ่าเลยใช่ไหม แล้ว อ๋อข้ามเอาง่ายๆกว่าเนาะก็ยิงกับตรงนี้ก็ได้
อืม ใช่ใช่ค้ำสองฝั่ง
โอเคงั้นรู้เรื่องนะครับ จะมีใหญ่กว่านี้อีกไหมพี่น้อย
โอ้ใหญ่นี่แหละ
คือบอกจะมีไอ้รถนี่อีกนะ ไอ้ อะไรนะ ไอ้รถเมืองนอกอ่ะ <laughs> ไอ้รถใหญ่อะสองเผาอ่ะ
ไม่ถ้าจะลงได้ทำแล้ว
คือมันจะยากครั้งแรกนะครั้งแรกที่ว่าเราลุกขึ้นนี่แหละ พอครั้งสองก็เรารู้แหละว่า เราจะรู้หลักเลยว่าอ๋อจะต้องทำยังไงทำยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โหเห็นวง
เสียชื่อเสียไม่ได้แต่เสียเมียเสียได้
แต่ก็เนี่ย <laughs> แหมโอ้ เขียนดิจ่องจะไหลนะเมียนะ <laughs> เอาโอเคนะครับก็ ใครสนใจล้อนะครับก็ยังไงก็ทักเข้ามานะครับตอนนี้มีของเหลือๆเลยนะครับจะล้อแบบไหนก็หรือจะสั่งทำก็ได้นะครับ
สั่งทำพิเศษก็ได้ทำได้
โอเคจะเอาแบบไหนเนาะตามใจเลย แต่ส่วนมากผมจะเน้นแน่นหนาเนาะ เน้นเหล็กใหญ่นะครับ
เน้นคุณภาพเน้น
เน้นคุณภาพดีกว่าเนาะ
คุณภาพ
ไปให้อยู่เลย ให้ปึ๊กเลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ